บทเรียนสอนใจตัวเองบทที่สอง อย่าเอาตัวเองไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา เพราะการที่ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานั้นอ่ะมันทำให้เราเสียเวลา ในหนึ่งวันอ่ะเราก็มีเวลาเพียงแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเราเอาเวลาทั้งหลายเนี่ยมายุ่งกับเรื่องของตัวเองว่าเราต้องการอะไร และยุ่งกับครอบครัวของเราว่าครอบครัวเราลูกเราต้องการอะไรพ่อเราต้องการอะไรแม่เราต้องการอะไรหรือคนที่เรารักอ่ะเขาต้องการอะไรและเรามีหรือยังถ้าเรายังไม่มีเราก็เอาเวลาตอนนั้นมาศึกษามาค้นคว้ามาพัฒนาตัวเองเพื่อทำให้เรามีได้ อย่าเอาเวลาเราไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นสมมุติว่าเราเอาเวลาเนี่ยไปยุ่งกับดาราหรือกับใครก็ได้ที่เขาไม่มีโอกาสจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเลยอ่ะเราเอาเวลาตรงนั้นไปรู้ทำไมว่าเขาเป็นยังไงไปอะไรถึงรู้ไปมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับมันจะเสียเวลาเปล่าๆเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีอนาคตที่ดีมีความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วจงรักษาเวลานั้นนะครับมาพัฒนาตัวเองนะครับหาความต้องการให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่นะครับแล้วก็ลูกพร้อมกับตัวเองนะครับอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นถ้าการยุ่งกับเรื่องคนอื่นมันทำให้เราเสียเวลาสวัสดีครับผมครูแป๊ะโคราช